ใจหายพระเอกดัง เซ็นสัญญาสังกัดใหม่หลังโบกมือลาช่อง 7 ถาวร เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตสำหรับเกรท สพล หลังหมดสัญญากับทางช่อง 7 และเจ้าตัวก็ผันมาเป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV โดยเมื่อวานที่ผ่านมา 22 พฤศจิกายน 2565 เกรทได้ไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ของทางช่อง ซึ่งหลังจากเสร็จงานเกรทได้เผยว่า ตอนนี้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นการอยู่ยาวๆ และรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งหนุ่มเกรทนั้นเผยว่าตอนนี้เซ็นสัญญาเป็นระยะเวลานานกว่า 5 ปี และซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นกับทางช่อง GMMTV คือ เรื่อง My ID is กำนัง Beauty เอาเป็นว่ามารอติดตามผลงานของหนุ่มเกรทได้